สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องและรีวิวนะครับผม USB Hub นะครับหรือว่า Hub แบบ Tower นะครับของยี่ห้อ Choetech นะครับก็คือ 15 ใน 1 นะครับผม USB Type C Multiport Docking Station นะครับในการใช้งานนะครับส่วนบริเวณกล่องผมจะอธิบายนะครับมีครับมีพอร์ต USB 3.0 4 พอร์ตและมีพอร์ต HDMI รองรับสูงสุดได้ที่ 4K นะครับและมีพอร์ตที่ว่าไฟเข้านะครับก็คือ 100 วัตต์เลยนะครับและมีพอร์ต RJ45 หรือพอร์ต LAN อินเทอร์เน็ตเรานะครับรองรับสูงสุดได้ดาวน์โหลดข้อมูลหรืออัปโหลดข้อมูลได้สูงสุดคือ 1,000 เมกนะครับ นี่ครับผมบริเวณหลังกล่องบริเวณหลังกล่องนะครับจะบอกสเปคนะครับบอกชื่อโมเดลของเรา Hub M21 เนี่ยครับก็จะบอกชื่อว่า ในการเชื่อมต่อนะครับ interface มีอะไรบ้างครับนี่ครับมีพอร์ต HDMI อยู่ 3 พอร์ต VGA 1 พอร์ตหรือว่า 3 USB 3.0 4 พอร์ตนี่ครับ Type C อีก 3 พอร์ตแล้วก็ USB Type C แบบ PD คือการใช้ไฟนะครับได้ 100 วัตต์ก็คือ 1 พอร์ตนะครับแล้วก็มีพอร์ต DC 1 พอร์ต RJ45 และเป็นแจ็ค 3.5 ในการเชื่อมต่อหูฟังนะครับผมนี่เลย อันนี้คือสเปคนะครับว่าเชื่อมต่อได้พอร์ตที่ 1 เชื่อมต่อได้สูงสุด 4K 30 Hz พอร์ตที่ 2 ได้สูงสุด 4K 30 Hz พอร์ตที่ 3 เชื่อมต่อได้ 4K 60 Hz คือเชื่อมต่อได้หลากหลายมากเลยครับผมนี่เลย RJ45 รองรับได้สูงสุดคือ 1,000 เมกอย่างเงี้ยครับ network ของเรา USB-C รองรับสูงสุดได้เท่าไหร่ในการ PD input นะครับก็คือการนำไฟเข้านะครับเข้ากับตัวพอร์ตนะครับก็คือสามารถสูงสุดได้ 100 วัตต์นะครับผม นี่เลย ความเร็วของการอ่านเขียนข้อมูลก็คือ5 GHz นะครับหรือว่า5 GB นะครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวทำการแกะกล่องให้เลยครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ภายในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมขอแกะเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เอาไว้นำไฟเข้านะครับผมตัวนี้ก็คือสามารถเสียบปลั๊กได้เลยครับ คือดีนะครับผมมีตัวนี้ให้เราอันนี้เป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะครับจะเป็น USB Type C นะครับผมนี่เลย2พอร์ตนะครับหรือว่า2สายนะครับสามารถให้เราเชื่อมต่อได้เหมือนกันครับมี2ชุดนะ นี่ครับอุปกรณ์ แล้วก็คู่มือครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมก็คือตัว USB Hub หรือว่า Docking Station นะครับ นี่ครับ นี่ครับวัสดุนะครับผม บริเวณด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าอลูมิเนียมนะครับด้านล่างครับก็จะเป็นแบบยางกันลื่นนะครับเวลาเราวางบนโต๊ะนะครับมันจะไม่ค่อยลื่นครับผมนี่เลยคือดีมากครับออกแบบวัสดุคือดีมากครับด้านข้างครับจะเป็นแบบอลูมิเนียมที่ผมบอกนั่นแหละด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกนะครับคือออกแบบได้ดีมากเลยครับผมในการใช้งานนี่ครับมันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าพอร์ตนี้นะครับก็คือพอร์ต AUX 3.5 นะครับก็สามารถเชื่อมต่อหูฟังหรือว่าเชื่อมต่อไมโครโฟนก็สามารถเชื่อมต่อได้ครับนี่ครับมันจะมีบอกเลยครับว่า USB 3.0 นะสีฟ้าส่วนมากจะเป็น 3.0 ครับ2พอร์ตด้านหน้าแล้วก็เป็นพอร์ต USB Type C นะครับตรงนี้คือไฟแสดงสถานะนะครับแล้วก็จะมีคำว่าโลโก้ Choetech ให้เรานะครับตรงนี้เลยครับนี่เลยมาดูด้านหลังนะครับก็จะมีพอร์ตแบบนี้เลยครับอันนี้คือพอร์ต host นะครับก็คือพอร์ตเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กของเรานะครับแล้วก็เอาสายตรงนี้ครับเสียบเข้าโน้ตบุ๊กของเราหรือว่า MacBook อะไรครับตรงนี้ครับเสียบเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเชื่อมต่อในการนำข้อมูลเข้านะครับในการไปใช้ในการต่อจอในการต่อ USB ต่อเมาส์ต่ออะไรก็สามารถใช้พอร์ตพวกนี้ในการต่อเมาส์ได้ครับมาดูพอร์ตนี้ครับ HDMI นะครับพอร์ต1 HDMI พอร์ตที่2 HDMI พอร์ตที่3สามารถเชื่อมต่อจอเลยนะครับในการใช้งาน เราก็เอามาต่อมอนิเตอร์ของเราครับจอ1จอ2จอ3นะครับในการใช้งานของ MacBook หรือว่า Windows ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ VGA ก็สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุดคือ 1080p นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ครับ นี่เลยครับพอร์ตนี้ก็คือพอร์ต USB 3.0 นะครับ1พอร์ต2พอร์ตนะครับผม พอร์ตนี้คือพอร์ตนำไฟเข้านะครับได้สูงสุดคือ100 วัตต์นะครับและพอร์ตนี้ในพอร์ตในการเชื่อมต่ออันนี้พอร์ตที่1พอร์ตที่2นะครับสามารถเชื่อมต่อได้2พอร์ตนะครับเวลาเราเชื่อมต่อใน MacBook นะครับ MacBook มันมีพอร์ต USB Type C 2รูแล้วก็พอร์ต1เสียบเข้าสาย1ก็คือพอร์ตที่1พอร์ต2ก็เสียบเข้าสายที่2นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับ MacBook ของเราได้เหมือนกันครับพอร์ตนี้คือพอร์ตนำไฟเข้านะครับเห็นไหม
รองรับสูงสุดที่ 36 วัตต์นะครับผม สามารถเสียบไฟเข้าได้เลย
พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ต RJ45 นะครับก็คือรองรับสูงสุดในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมสายแลนของเราก็คือ 1,000 เมกในการอัปโหลดและดาวน์โหลดครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวสำหรับการเชื่อมต่อผมจะมาเชื่อมต่อให้ดูนะครับ ใช้พอร์ต RJ45 นะครับเสียบเข้าไปเลยครับพอร์ตอินเทอร์เน็ตของเราแล้วก็ผมจะต่อคีย์บอร์ดนะครับ ผมจะเอาใส่ตรงนี้เลยนะครับผมหรือสามารถใส่ด้านหน้าก็ได้ครับอันนี้คีย์บอร์ดผมครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ อันนี้คือเมาส์นะครับ เรียบร้อยแล้วผมจะใช้สายครับที่แถมกับกล่องนะครับเป็นสายเป็น USB Type C นะครับผมจะเชื่อมต่อกับ Mac นะครับ นี่ปึ๊บ นี่ครับพอร์ตอันนี้เป็น host 1 host 2เราก็เลือกใช้ได้ครับว่าจะเอา host 1 host 2ครับผมเลือก host 2ครับ และถ้าเป็น Mac นะครับเราก็ใช้อีกพอร์ตหนึ่งในการชาร์จครับผม นี่ ครับเดี๋ยวผมเปิด นะครับเข้า host หนึ่งเลยนะครับผมนี้ปุ๊บนี่เรียบร้อยแล้วก็เสียบเข้าตรงใน Mac ของเราครับ นะครับ จากนั้นนะครับพอเรา เสียบ host 1 host 2เสร็จนะครับใน Mac เราก็เอาพอร์ต HDMI นะครับเพื่อฉาย มอนิเตอร์นะครับฉายหน้าจอ Mac ของเราครับบนมอนิเตอร์ผมจะเอาเข้าตรง HDMI 1 แล้วกันครับ นี่ครับ ตัว HDMI 1 นะครับก็คือรองรับสูงสุดนะครับ 4K 30 Hz ถ้าเราอยากให้ 60 Hz เราใช้พอร์ตตัวที่ 3 ครับผมก็คือ HDMI ตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถต่อได้หลากหลายมากครับผมของ Choetech นะครับในการต่อ นี่ครับ นี่ก็คือต่อเรียบร้อยครับในการใช้งานนะครับ เรียบร้อย พอร์ตมันมีหลากหลายครับเราสามารถใช้งานได้หลากหลายมากเลยครับผม นี่ครับถ้าเราอยากชาร์จแบตนะครับ MacBook เราก็เอาตรงสายของสายชาร์จของ MacBook หรือสายชาร์จของ iPad ของเราครับ Type C มาเสียบใส่ตรง PD นะครับช่องตรงนี้นะครับนี่มาดูนะครับผมเสียบให้ดูตรงนี้ครับเสียบเข้าเลยครับแล้วมันจะขึ้นว่าชาร์จแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยครับมันจะขึ้นสัญลักษณ์ว่าชาร์จแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ นี่มันจะขึ้นว่าชาร์จแล้ว มันจะไม่ขึ้นบนจอผมครับแต่มันจะขึ้น นี่ครับเห็นไหมครับสัญลักษณ์ เนี่ย คือเราชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับผม จริงๆมันสามารถใช้งานได้1สายก็สามารถใช้งานได้ครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับผมจะถอด host ตัวที่2นะครับออกนะครับผม เห็นไหมครับว่ามันสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็นสายเดียวก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่บางทีใครอยากต่อ2จออย่างเงี้ยครับให้ประสิทธิภาพมันเต็มที่เราสามารถใช้2สายใน MacBook ได้ครับผมใช้สายเดียวก็ได้ครับผมนี่ในการใช้งานรองรับเต็มประสิทธิภาพครับผม นี่เดี๋ยวผมขอสลับสายนะครับเป็นสายแบบว่าช่องที่3นะครับให้รองรับ 4K 60 Hz นะครับ นี่ผมเสียบนะครับ ปุ๊บ นี่ ถ้าเราใช้พอร์ตนะครับที่เป็น 4K 30 เฟรมเนี่ยครับหรือว่า 30 Hz มันก็จะชาร์จแบตในตัวนะครับแต่ถ้าเราใช้พอร์ตที่เป็นแบบว่า 4K 60 Hz เนี่ยครับมันก็จะแสดงจอภาพออกมาแต่เราต้องง่ายๆครับคือเราต้องใช้2จอถ้าเราอยากแสดง 4K 60 Hz เราต้องใช้สายนะครับ2สายในการใช้งานนะครับ นี่ครับผม ถ้าจาก60 เฮิร์ตซ์เราต้องใช้2สาย แต่ถ้าเราเป็นแบบ 4K 30 เฟรมครับ สูงสุดเราก็ใช้แค่สายเดียวในการเชื่อมต่อครับผม นี่เรียบร้อยครับในการใช้งาน สายเดียวก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับผมในการ ผมขอต่อ ถ้าเป็น Mac นะครับ ผมแนะนำว่าให้ต่อ2สายครับผม มันจะใช้งานง่ายครับ เดี๋ยวผมขอต่อ2สายใน Mac ก่อนนะครับ เพื่อเอาไฟเลี้ยงครับผมครับ นี่ครับ ถ้าเป็น Mac ผมแนะนำว่าต่อ2สายนะครับผม Type C แบบ Duo Type C ครับ นี่เรียบร้อยครับผม เมาส์ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้ดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับ อันนี้ผมจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ รองรับสูงสุดที่ RJ45 คือดาวน์โหลด 1,000 แล้วก็อัปโหลด 1,000 เมกนะครับผม นี่นะครับ อินเทอร์เน็ตบ้านผมอยู่ที่ดาวน์โหลด 1,000 เมก อัปโหลดอยู่ที่ 500 เมกนะครับ นี่ครับ ถือว่ารวดเร็วและทันใจครับผมในการใช้งาน นี่เลย นะครับ อัปโหลดของผมสูงสุดที่ 500 เมกนะครับ เน็ตที่บ้านผม ก็คือทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับในการใช้พอร์ตนะครับ ผมใช้งานมานะครับ ก็ผมต่อแบบนี้เลย ต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ด ต่อสายแลนต่อทุกอย่างครับ ครบจนหมดนะครับผม แล้วผมก็ทดสอบกับจอ 144 เฮิร์ตซ์นะครับ มาดูนะครับว่าจะออกเป็นไงบ้างครับ ผมเชื่อมต่อก็คือเป็น 2 สายนะครับ แบบนี้เลย กับ MacBook M1 นะครับ ตัวโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆก็สามารถรองรับได้เหมือนกันครับ ในการใช้พอร์ต Type C นะครับ ถ้าโน้ตบุ๊กเรามี Type C ก็สามารถใช้งานได้เลยครับผม นี่ครับ จอ นี่ครับ จอ100นี่ครับ 144 เฮิร์ตซ์ออกมาจริงครับผม เลย นี่ครับ 144 เฮิร์ตซ์นะครับ ออกมาจริงนะครับ ตรงนี้
อันนี้คือเรา test โดยใช้ test UFO นะครับผมก็คือในการ test ออกมา 144 เฮิรตซ์จริงนะครับ นี่เลยตามไปเลยครับ ผมใช้ผ่านสายนะครับ ผมก็คือสาย HDMI ธรรมดานะครับผมเชื่อมต่อกับพอร์ตนะครับ ไม่สามารถใช้กับโน้ตบุ๊กพวก MacBook Pro M1 MacBook Air M1 ที่เป็นต่อ 2 จอได้นะครับ สามารถใช้ได้แค่ 1 จอนะครับ แต่ถ้า CPU พวก Intel หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่า Mac mini สามารถต่อ 2 จอได้ไม่มีปัญหาครับผม พวก Windows พวกโน้ตบุ๊กที่มี Type C สามารถต่อ 2 จอได้เหมือนกันครับ นี่เลย นะครับนี่เห็นไหมครับ มันเชื่อมต่อได้ปกตินะครับ 144 เฮิรตซ์นะครับ นี่เลย ในการตั้งค่าก็บอกเลยครับว่า 144 เฮิรตซ์นี้ครับ ความร้อนในการใช้งานผมว่าความร้อนมันไม่เท่าไหร่ครับในการใช้งาน ผมใช้งานในห้องผมอุณหภูมิไม่เกิน 30 องศา แล้วผมก็ลอง test ดูครับ ใช้งานได้ปกติดีครับผม ถือว่าโอเคครับกับการที่เราใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะ test กับจอ100จอขนาด 21:9 นะครับ ต่อครับ ผมว่าเป็นไงบ้าง จอนี้ 21:9 ของ LG นะครับ ขนาดก็คือเป็นจอขนาด 34 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ test ให้ดูเลยนะครับ ครับผมต่อกับจอ 21:9 นะครับ จอขนาด 34 นิ้วนะครับ ก็คือจอตัวนี้นะครับ ก็คือรองรับสูงสุดที่ 75 เฟรมนะครับ ก็คือนี่เลยครับ สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของจอนะครับ ผมต่อด้วยสาย HDMI นะครับ นี่เลยครับ 75 เฮิรตซ์นะครับ นี่เลยครับผม พวก iPad ก็สามารถต่อได้ พวกแท็บเล็ตก็สามารถต่อได้นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบครับผม บางทีเราก็ใช้พอร์ตเดียวในการเชื่อมต่อก็ได้ครับผม เพราะว่าบางทีเราเชื่อมต่อพอร์ตเดียวแล้วเราชาร์จแบตพอร์ตหนึ่งของเราก็ได้ครับผมในการใช้งาน ผมต่อเมาส์ต่ออะไรก็ไม่มีปัญหาครับในการใช้งานนะครับ กับเจ้า MacBook M1 หรือ MacBook Pro M1 นะครับ ในส่วนของ MacBook ตัวอื่นก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยครับผมนี่เลย ออกมาจริงนะครับในการเชื่อมต่อ กับตัว USB Hub นะครับผมของยี่ห้อ Choetech นะครับ เป็นแบบ Tower นะครับ ใช้งานได้ดีครับผม ผมชอบมากในการเชื่อมต่อพอร์ตแบบเวอร์ชันแบบว่าเป็นพอร์ต VGA ครับ สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยนะครับ นี่เลยสายแลนก็ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ นี่ power อะไรเมาส์คีย์บอร์ดผมใช้งานได้หมดนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ เมาส์คีย์บอร์ด ครับคีย์บอร์ดก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เลย นี่นะครับ ในส่วนความร้อนผมใช้งานมาได้ 4 วันครับ ความร้อนนี่ไม่น่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าผมใช้งานมาจริงๆแล้ว ถ้ามีความร้อนยังไงเดี๋ยวผมบอก ผมใช้งานมาก็ปกติครับ ผมเอามาต่อกับโน้ตบุ๊ก ต่อมาเอาต่อ PC ต่อ iPad นี่ครับ ก็ใช้งานได้ดีมากครับในการใช้งานนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ไฟทำงานผมชอบมากครับในการต่อพอร์ต RJ45 หรือพอร์ตแลนครับ สามารถรองรับ speed ได้สูงสุดเลยนะครับ 1,000 เมก นี่ ในการเชื่อมต่อ นี่ครับ อันนี้คือ host 1นะครับผม ผมจะเชื่อมต่อไป iPad ของผมนะครับผม นี่ ในการเชื่อมต่อ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นปกติแล้วครับผมนี่เลย เมาส์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ครับ นี่ ปึ๊บ เหมือนกันนะครับ ผมใช้งานปกติในการใช้งานเหมือน Mac นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมจะมา รีวิวและแกะกล่องเพียงเท่านี้นะครับและทดสอบการใช้งานยี่ห้อ Choetech เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ